สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้บีจะพามาทำวิธีการหมักหมูปิ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้คิดอยากกินหมูปิ้งก็เลยจะพา เพื่อนๆพี่ป้านาอามาทำหมูปิ้งสูตร อร่อยอร่อยกันนะจ๊ะ ตอนแรกบีก็จะใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะ ก็ยังไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวจะบอกอ่าส่วนผสมก่อนนะคะอันนี้ก็คือหมูเนาะครึ่งกิโลจะห้าร้อยกรัม อันนี้ก็น้ำมันพืชนะจ๊ะน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ พริกไทยขาว แล้วก็ ซอสเอ่อไม่ใช่คานอหรือว่ารสดีนะจ๊ะ อันนี้ก็คือน้ำกะทิ หอยซอสหอยนางรม เอาเบกกิ้งโซดานิดหน่อยจ้ะ แล้วก็กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็เกลือเนาะแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนเนาะ น้ำมันพืชลงไป ขยำขยำให้เข้ากันก่อนจ้ะ ต้องใส่ถุงมือจ้ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือเดี๋ยวมัน ปีจะใส่เกลือเข้าไปตรงนี้นิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าขยำให้มันเข้ากันแล้วมันจะได้นัวนัวจ้ะ เนาะ อุ๊บ ขยำให้มัน เข้ากันนิดนึงมัน หมูมันจะได้นุ่มขึ้นจ้ะพี่น้องจ้า สูตรนี้อร่อยจ้ะบีทำกินบ่อยจ้ะ บีก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อเพื่อนๆจะ ลองเอาไปทำดูจ้ะอร่อยจริงๆค่ะ โอเค ต่อไปเราก็มาใส่ส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ใส่ทั้งหมดลงไปเลย กระเทียม อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ บีจะเพิ่มน้ำตาลทรายเข้าไปนิดนึงจ้ะ น้ำเยอะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เดี๋ยวพอเวลาเรานวดนวดเข้าไปแล้วน้ำมันก็จะดูดเข้าไปในเนื้อหมูจ้ะ เนื้อหมูก็จะดูดเอาน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ นวดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนวดไปสักประมาณสิบ สิบห้านาทีแล้วค่อยไปแช่ตู้เย็นก็ได้จ้ะพี่น้องจ้ะหรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาเราก็นวดไปสัก ยี่สิบนาทีหรือสิบห้านาทีเราก็เสียบไม้เลยนะจ๊ะ ย่างได้เลย เดี๋ยวบีขอนวดก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ สิบห้านาทีเนาะ หลังจากที่บีใส่ส่วนผสมแล้วก็นวดไปสิบห้านาทีจ้ะเดี๋ยวบีจะไปแช่เย็นแช่ช่องตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะใส่ช่อง ใส่ไปในช่องฟิตก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าบีมีเวลานะจ๊ะถ้า เพื่อนๆพี่ๆไม่มีเวลาก็เสียบไม้เลยจ้ะเสียบไม้แล้วก็ย่างได้เลยจ้ะบีไม่รีบนะจ๊ะเดี๋ยวบีจะมานึ่งกินกับเดี๋ยวบีจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะก็พอดีแหละ รอหมูในตู้เย็นนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วก็ไปย่างกันเลยไหม ค่อยมาเสียบไม้ย่างกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปจ้า อันนี้บีก็ได้เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะมาเสียบไม้กันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าแต่ว่า ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ใส่ข้างเดียวเพราะว่า อืม ไม้เสียบเราก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะจ๊ะ ให้น้ำมันเข้าไปดูดให้ให้ไหม้มันดูดซึมน้ำหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะพอเวลาเราไป หนึ่งหมูไม่ติดไม้สอง ไม้จะไม่ไหม้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่สองข้างแล้วมันได้ใส่แล้วจ้ะ <laughs> ถุงมือกับถุงใหญ่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่กว่ามือจ้ะ คิดว่าเป็นถุงมือกับสื่อเลยบ่ได้เบิ่งใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้าเอามาห่อเดือนโอ้ยถุงมัน ตั้งใส่ L มือบีปกติใส่แต่ เอ็กซ์ เอส จ้ะ เต็มสู่เออเต็มเต็มสู่ เต็มที่กับใส่ S บ่มี เอ็กซ์ เอส จ้ะใส่ S บีบีใส่แต่ใส่ S เนาะบัดนี้ซื้อใส่ L จ้ะโอ้ยเบิ่งแหน่ถ้าเกิดว่ามัน มันใหญ่กว่ามือแล้วมันมีแต่สิหลุดนะจ๊ะมันจับบ่สะดวกเนาะก็มาเสียบไม้กันเลย เพื่อเราจะไปย่างกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าตอนนี้ก็สิเป็นเวลาอันทุ่มหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ายามหนาวเนาะแต่ยามหนาวเพิ่นก็เลยสิอัน โอ้ยบ่ถนัดจ้ะพี่น้องจ้าใส่มือปกตินี่แหละถุงถุงมือมันใหญ่โพดจ้ะถุงมือมันใหญ่เกินเนาะจ้ะใส่เข้าไปแล้วมันก็ย่นเนาะจ้ะ เสียบออกมาแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะจ้ะบีซื้อมายาวยาวยาวมาโพดจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อมาแล้วก็ใส่ใส่มันเบิดก่อนจ้ะจังไปซื้ออันใหม่เนาะ <laughs> มันได้ซื้อแล้วจ้ะแพ็คหนึ่งตั้งว่าสองยูโรเก้าสิบเก้ามีบ่กี่อันสามสิบสี่สิบอันหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อมาผิดแล้วก็ต้องใส่มันนั่นล่ะบอกง่ายๆก็เฮาบ่ได้กินใหม่มันดอกเออ <laughs> อันสั้นอันยาวก็ใส่ได้คือกันเนาะจ้ะนั่นล่ะเสียบไม้หมูปิ้งจะไปกินหมูปิ้งกับข้าวเหนียวอาจจะมีมีข้าวจี่ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าบีหนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะจ๊ะข้างๆเนี่ยเดี๋ยวบีขอเสียบให้เสร็จก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะหมูปิ้งบีก็เสียบเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็รอไปย่างกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ายั่วๆจ้ามีกี่ไม้สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกไม้จ้ะไปรอกินด้วยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกนะจ๊ะพี่น้องจ้าข้างนอกบ้านเนาะ ดูดู เห็นบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ตรงไฟตรงนู้นน่ะ คน อ่า เพิ่นทำงานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นไถเพิ่น อัน เพิ่นไถเนาะจ้ะ รถไถนั่นแหละเออ นี่ข้างนอกตอนนี้เวลาทุ่มยี่สิบจ้ะแต่ว่ายามหนาวมันมืดเร็วจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะพาออกมาดูนะจ๊ะ เห็นนะ มืดมากเลยจ้ะหน้าหนาวมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ หมูปิ้งแล้วก็จะมาจุดไฟตรงนี้กันจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่เนาะเดี๋ยวจะจุดก่อน นี่มาแล้ว เตาเรา เตาเรานะจ๊ะแล้วก็จะมาปิ้งหมูตรงนี้กันระเบียงบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ ปกติบีเสียไป ลงไปทั้งลุมแม่นบ่ โอ้ทั้งลุมนางบ่ได้ดอกจ้ะอยากกินซื่อๆเลยก็เลยเอาขึ้นมาเทิงจ้ะเอามาตรงระเบียงเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวสักพักเราจะมาปิ้งหมูกันจ้า หมูปิ้งมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามากินหมูปิ้งนำบีรอบดึกจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้สักประมาณทุ่มครึ่งจะสองทุ่มแล้วแหละหนาวด้วยเด้อจ้า เนาะ ไฟกำลังร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง แต่แซ่บบ่จ้าต่อไปเราก็จะปิ้งอ่า ข้าวจี่ด้วยจ้ะเพราะวันหนึ่งบีหนึ่งข้าวเหนียวกินกับหมูปิ้งอยู่แหละจ้ะ รอนะจ๊ะสักพักจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็คือน้ำกะทินะจ๊ะ บีจะทากะทิลงไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ให้ให้เนื้อหมูมันให้เนื้อหมูมันนุ่มนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นั่นแหละ เนื้อหมูมันนุ่มให้เนื้อหมูมันน่าทานอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อาจจะไม่เห็นเนาะจ้ะเพราะว่าแขนบีบังเนาะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะค่อยทาเนาะให้มันเนื้อหมูมันเยิ้มนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ จะได้อร่อยยิ่งขึ้นเนาะ เนี่ยทาเข้าไปเลยจ้ะ มันจะได้น่าทานจ้ะพี่น้องจ้ะ มีข้าวจี่ด้วยหนึ่งสองสามสี่จ้ะ พี่น้องจ้านี่ก็คือหมูปิ้งที่เราปิ้งมาแล้วก็ปิ้งเสร็จแล้วเนาะจ้ะเพิ่งได้ เพิ่งเสร็จแค่สี่ไม้เนาะจ้ะเดี๋ยวก็จะมาชิมกันนะจ๊ะว่าอร่อยหรือเปล่า ทำเองกินเองจ้ะพี่น้องจ้าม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 า วันนี้บิ๊กก็มีข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวจะชิมให้ดูนิดเดียวจ้ะเพราะว่า อ่ามันยังอยู่ในเตาอยู่เนาะจ้ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวน้ำ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะจ๊ะว่าอร่อยแค่ไหน อืม แซ่บอีหลีเด้อ <laughs> อืม นุ่ม หวาน อร่อย เป๊ะเลยจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าอยากได้รสชาติหวานหรือว่ารสชาติ เข้มเอียงก็เติมได้เนาะจ้ะพอเราคนเครื่องเข้ากันแล้วก็ชิมได้จ้ะ อืม อร่อย คลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่มารับชมจ้า บ๊ายบาย